ขากรรเชียง มาครับ มาดู เด็กๆเตะขาท่ากรรเชียง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยุทธ JO2 official นะครับ ปลายเท้าปลายเท้ายกขึ้นหน่อย ปลายเท้า ให้น้ำกระจาย มากบกบ ปลายเท้าให้น้ำกระจาย เตะสูงอีก เออ เตะสูงอีก ฮะ <laughs> โอ้ย ค่อยๆมา หอดบ่เนาะ เอ๊บ รวบเร็วๆ มากลับ ปลายเท้าดีดน้ำขึ้นให้เห็นฟอง ให้มีฟองอากาศ ปลายเท้ามีฟองอากาศ สูงอีกสูงอีกปลายเท้าอ่ะเข่าอย่าตั้ง เข่าอย่าตั้งเยอะเข่าอย่าตั้งปลายเท้าขึ้น เตะเตะเตะขึ้น เตะขึ้นสูง เตะขึ้นสูง ดีดนี่ดีดปึ้งขึ้นสูง เนี่ย ดีดปึ้งขึ้นสูง เออปลายเท้าดีดขึ้นนั่นแหละ เออ ให้เห็นฟองน้ำเออ เข่าอย่าตั้งเยอะเข่า ครับ แบบนั้นแหละไปเลยไปเลย ไปเลยไปเลย ห่วย สองเทือหยุดนี่แหม ไปเอาใหม่เอาใหม่ ดีดขึ้นเร็วๆ ไป เออเข่าชิดหน่อย เข่าชิด นั่นแหละ มา ปลายเท้านะ อย่าชันเข่าขึ้นสูง นั่นแหละ เอาแต่ปลายเท้าไป ก้นจม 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 ยืดแขนอีกหน่อย แขนตรงๆ ยืดแขนไป แขนตรงๆ ไป นั่นแหละ นั่นแหละ ขยับเร็วๆทีนี้ ขยับปลายเท้าเร็วๆ ไป ดี ไปเลย เจ้าถอยก่อน เจ้าถอยไปก่อน เจ้าถอยไปปล่อยบอร์ด เกือบแล้ว เมื่อกี้นี่แหละ เห็นไหม ไม่ต้องเกร็งนะ จัดตัวให้ตรงนิ่งๆ เหมือนเมื่อกี้นี่ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับ สวัสดีครับ